สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางสี่ฮานอยนะครับก็จะเป็นฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่สี่นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนไปรับชมทุกครั้งฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่อยากมีเขาเรียกว่ากำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับเฉพาะกิจนะครับผมให้ศูนย์กับสี่ไปผลที่ออก เก้าหนึ่งห้าแปดศูนย์ ของเราตัวเจาะไม่มาเนาะใครวิ่งรูดที่ศูนย์เข้าไปที่แปดศูนย์นะครับมาสายรูด รอบพิเศษให้แปดกับสองไปผลที่ออกหกหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งนะครับอันนี้หลุดไปนะครับไม่มานะครับพี่ๆ ส่วนในรอบปกตินะครับผมให้หกกับเจ็ดนะครับให้เลขพี่น้องเนาะผลที่ออกสามหกสี่กับสามแปดนะครับพี่ๆของเรานะครับใครรูดที่หกนะครับเข้าไปที่หกสี่ตรงๆนะครับ หลักแปดเนี่ยผมก็เสียดายเนาะหกแปดเจ็ดแปดเน้นนะครับออกสามแปดนะครับพี่ๆ ก็ไม่มาเนาะสำหรับแนวทาง เลขแปดมาแค่เลขหกนะครับพี่ๆ วี ไอ พี นะครับให้ศูนย์กับหกผลที่ออกห้าสองเจ็ดแปดสามนะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับพี่ๆออกตัวเดิมเนาะ แค่สลับอันนี้สามแปดอันนี้แปดสามนะครับ ก็สรุปสรุปแล้วมาแค่สองรอบนะครับสายรูดในรอบเฉพาะกิจแล้วก็นอยปกติมาสายรูดสายเจาะนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับเนาะไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้ไม่ว่ากันนะครับพี่ๆวันนี้เฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจผมให้ไปที่เลข ศูนย์นะครับก็ได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อวานนี้เลยนะครับเลขศูนย์ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้านะครับ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปด สามตัวนะครับสี่ศูนย์ห้านะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับฮานอยเฉพาะกิจ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษได้ ได้เลขศูนย์กับเลขเก้านะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้า เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด ศูนย์สี่ศูนย์หก ศูนย์แปดนะครับสามตัวศูนย์เก้าสี่นะครับพี่ๆ อืมรู้สึกวันนี้จะเด่นศูนย์ยังไงไม่รู้นะครับเนาะขอให้มานะครับขอให้ศูนย์ไหลก็แล้วกัน เพราะว่าศูนย์เด่นตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเฉพาะกิจกับรอบพิเศษเนาะท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลย อีกหน้านะครับผมจะเป็นฮานอยปกติ ฮานอยปกติ ผมได้เลขแปด กับเลขศูนย์นะครับพี่ๆแปดกับศูนย์ สายรูดให้ศูนย์นะครับรอบนี้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหกนะครับผม สามตัวให้ไปที่แปดศูนย์สี่นะครับ นะครับผมอันนี้ฮานอยปกติ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ผมได้เลขสองกับเลขหกนะครับพี่ๆ สายรูดให้เป็นเลขสองนะครับ สองสาม สองห้า สองแปด หกสาม หกเจ็ด หกแปดนะครับสามตัว หก สอง สามนะครับ นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับในรอบนอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับก็ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมแนวทางวันนี้ขอให้โชคดีในตัวเน้นตัวเจาะเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมก่อนออกไปฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ